เก้งก็กรุบนะ
ครับสวัสดีครับวันนี้NaChoyพาเพื่อนๆมาตกหมึกตกปลากันอีกแล้วนะครับวันนี้เรามากันที่เกาะมันมากับไตหนึ่งคนเดิมวันนี้มากับ Uncle โจครับ แล้วก็น้าเอพารา บอกเลยว่าวันนี้สนุกสนานครับอันนี้รอน้าสอนอีกคนหนึ่งนะ แก ไม่มีใครรีบหรอกแต่แกมา คนสุดท้ายตลอดอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้NaChoyจะได้สักกี่ตัวนะครับ บอกเลยว่าทั้งเกมหมึกเกมปลา มาแน่นอน โย่แล้วเจอกัน
ขึ้นไป ทำงานที่เรา ใช่ครับ เข้าทางใช้ลูกน้องไป แล้วก็เรียก ที่ด่านไปเสร็จอ้วนอ่ะ ไม่ใช่ครับตกปลาปกติผมก็ตกปลามา นี่ อะไรเกิดก็ไม่ตกปลาเลยครับไหนบอก
เราเอาชิคกรี่ตัวลูกปลาเล่นนะครับ
โอ้ มาแล้วครับของลุงโจครับ หมึก
มาแล้ว
ชิคกรี่ลูกปลาน้ำเช้ามาดูกัน
แท้สีนาลีนะครับ
โตไปแล้ว
ออกมาแล้วครับ
อะไรกันครับเนี่ย
ลุยกันเลย
มาแล้ว
ไหนแต่นี้ละ
ครับแต่นั่นแหละครับเปิดแง้มไว้หน่อยก็ได้ครับ ฝั่งไหน ฝั่งนึงเราได้ไม่ต้องลุกบ่อย
มาแล้วครับวันนี้ มาครับบอกเลย
เหมือน
เจอกัน
โอ้ย
มากับโปรถอย
บอกแล้วครับ
ไปจดก็ได้มั้งไปทีเดียวก็ได้มั้ง
มากับโปรถอยเว้ย
ชิคกรี่สีลูกปลาไม่ทำให้ผิดหวังอยู่แล้ว
เดี๋ยว
ถามมันจดยังไงให้มันคอยบอก
ผมต้องเตรียมกล้องก่อนผมต้อง
ชิคกรี่สีลูกปลาอ้าวน้ำเช้าครับ มา
โอ้ยวิ่ง หินแล้วครับ
หินครับ
อ๋อตรงนั้นอยู่
เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับติดหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ซาบะครับ สำหรับ การตกหมึก ฤดูร้อนนะครับน้ำมันจะตื้นหน่อยเราก็ต้องวัดใจกัน หย่อนให้ถึงเดี๋ยวตึงเอง ถ้าไม่เสี่ยงจะรู้ว่า
ตัวนี้ครับโปรจ๋อย
ไม่ใช่ตึงธรรมดานะครับตึงเตี้ย
เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงนี่ไง
ตัวไซส์แค่นั้นอ่ะต้องเงียบไว้
โอ้ย ก็ได้อยู่
ไซส์แค่นั้นอ่ะย้อนน้ำเนี่ยผมบอกเขาย้อนน้ำอยู่
อ่ะ กำไปเลยอ่ะ
ไหน
หากระป๋องดีกว่า
เนี่ยกระป๋องของใครน่ะสีชมพูอ่ะ
ผมพูดใส่ครับจะใส่อะไรอ่ะ
ใส่หมึก
ไม่ต้องใส่หมึกน้ำลึกหมึกใหญ่
หมึกใหญ่เลย แต่เปลี่ยนโยได้เลยใช่ไหม ฝืนเอาน้ำ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้หลุด
หายแล้ว
กระดองหรือเปล่า
กระดองแน่เลยว่ะเงี้ย
กระดองเข้าเหรอ
โอ้รอกันใหม่รอกันใหม่
นี่สีม่วงสีม่วงอยู่ใกล้ๆสีม่วงอยู่ใกล้ๆกัดเลย สีม่วงอยู่ใกล้ๆเนี่ย ตายห่าว่ะ ไม่นับแต้มว่ะ โอ้แต่กระดองนี่ยักษ์ใหญ่ๆเลยนะเอา
วะ
อีกแล้วเหรอ
มันกระเด้ากระเด้าอีกแล้วอ่ะ
กระเด้าแรงเลย
น่าน่ะกระเด้าแรงอ่ะ
งั้นอย่าให้หย่อนแล้วกันเอาตึงๆนะ
รู้จุดเลย
ผมว่าตุ๊กแก
เดี๋ยวก็รู้อ่ะอันนั่นไง
ปลา
ปลาโอ้ย
มันดุกๆวะ
ไปละ
ดุกว่ะดุกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหมึกแล้วถอยหมึกแล้ว
มึกใหญ่มึกใหญ่ว่ะมึกใหญ่มึกใหญ่
โอ้ยนี่ใหญ่
อ๋อผมหมึก
เฮ้ยหมึกเหมือนกันเฮ้ยอยู่ตรงนั้น
เอ้าแล้วสอนก็โดนเนี่ยโอ้โหแล้วสอนเงียบเลยอ่ะ
อยู่ ตรงนั้นอ่ะ
มันก่อนหรือมันอะไรนะสอน
ยกเลยยกเลยยกเลย
ยกเร็วๆเลยนะ
เนี่ยมันอยู่เหลี่ยมนั้นเลยเนี่ย ตีไปหามันเลย
เฮ้ยมาตาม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 เต็มเลยนี่เต็มเลยข้างหน้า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 
หามันเลย ไป
เฮ้ยตามตามอีกตามอีก
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่ข้างหน้านี่
เลย
หมึกใหญ่มากนู่นข้างหน้านะ
ไหนไหนไหนของไม่
ตีไปเนี่ยตีไปตุ่มๆไปแถวนั้นนะครับ
ลุด
แช่ลงไป
เอา
มันก็วิ่งใส่ละ
โอ้ยโทษโทษโอ้ยลุงโจโทษ
ตั้งใจครับผมเห็นนะเล็งไว้แล้วล่ะ
ตีไปเลย
นี่นะนี่นะ
โยน
นี่เฮ้ยจับแล้วจับแล้ว นี่อุ้ยโทษโทษโทษ
โดนแล้ว
นั่นแน่เมื่อกี้ไปจับเลย
มีตัวมีกี่ตัวมีกี่ตัว
โอ้ ย ไปหาทิ้งกันผมหมดแล้ว
มีกี่ตัว
ผมโยนเลย
มีกี่ตัว ตีเอาไป
เหมือนมันอยู่แถวๆเนี้ยใกล้ๆนี่
โอ้ใหญ่ด้วยพี่เอ
โอ้ยนี่ก็ตะกี้เห็นนะตัวนี้แหละตาม
เดี๋ยว
จับตัวเดียวด้วย
อยู่เฉย
เล็กด้วย
ตึงไว้ตึงไว้ตึงไว้
ก็วิ่งก็
อุ้ยเหี้ย
ตกน้ำ
โอ้โหหมึกใหญ่อยู่แถวนี้ครับเนี่ย หนวดเดียวหนวดเดียวนั่นแหละ อ่ะสองกล่องครับโอ้ตายแล้วหมึกไม่กล้าเขียนดังเลย นี่ครับ โอ้ของเขาหมึก
หมึก
มาอีกแล้ว
สองเว้ย
กล้วยหอมจอมซน
ส่งมาเลยส่งมาเลยทิมทำตรงนี้เลย
เขียวหัวเขียว
ให้ลุงจอลุงจอ
หัวเขียวทำงาน
เดี๋ยวทำหมึกก็ล่วงน้ำ
โอ้โทษครับ
เลยครับ
หัวกูด้วย
แดดแล้วไม่ถอยอ่ะ
วันนี้คุณจะล้างครัววันนี้เราว่าโปรจอย
เฮ้ยมีสายว่ะมีสายว่ะ มีสายว่ะมีสายว่ะ
ของ มันติดไปไง
อ้าวทำไมวืดอ่ะ ใหญ่ว่ะไม่ขึ้นน้ำว่ะ
โอ้ย
หมึกหลอดหรือว่ามันยาววะ
พอได้ตัว
อะไรลงไปวะ
เออ พอได้ครับ
ตามมาติดๆครับ
มัน5แล้วว่ะ
ก็ลายเดิมเลย
แต่มีเรื่อยๆอ่ะครับ
เอาเลยครับ
โอ้โทษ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 
ไม่เป็นไรไม่ใช่ลมผม
ดึงมาได้เลย
ไปเลยครับ
โอ้นะนี่ขอโทษครับ
ไม่คิดไม่เกี่ยว ไปนะ
ครับครับผม
มันอยู่ในกอง
อยู่ข้างในนู้น นี่ตามมาแล้วเนี่ยเนี่ย มาอีกแล้วครับ
จับแล้วปึ๊บ
<laughs>
ยังจับแล้ว
เอามันเลยไม่ถึงอีกนิดถอยนิด
อุ้ยเย็ดเป็ดไม่จับ ไม่มาไม่มาโอ้โหเมื่อกี้มันเหมือนจับแล้วนะ
มันจะจับแล้วนะ
สีกะปิ
แต่เหมือนกันครับเดี๋ยวมันยอมที่ไหนอ่ะ
อุ้ยโอ้โหตายตายแล้วตายแล้วอย่างนี้ไม่เอานะ
โอ้
เมื่อกี้
เอบอกกูอยู่ผิดที่
ตีเสมอว่ะ
ไม่ยอมเอาจริงๆเลยคุณ
นัดด้วยกันอย่างนี้น่ะ อะไรวะน่ะแต่เขาใหญ่กว่าวะ
โอ้สวยอยู่ด้วย เอาหนังเลยเอาหนังมันเลย
เรียบร้อยครับ
เอาหนังมันเลย
โอ้เดี๋ยว
อะไร ผมต้องหาใหญ่ๆเลยนะ ไม่รู้ไอ้ตัวที่ใหญ่แรกๆมัน
ขอบคุณครับ
ใหญ่
โอ้ย ตอนแดดเยอะๆนะครับลองใช้กะปิดูครับ ปีชิคารี่ จับดีเหมือนกัน
RG06 เหมือนกันไหมครับ ใช่ RG06 ไหมครับโป
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่เหรอ
TP10 ครับ
เป็นไงล่ะเก็บล้วนๆ
เอาเลยครับยกเลย
ครับผม
โอ้โหโอ้ยสวยด้วย
โอ้ยไซส์เว้ย
อ้าวมีไซส์เหมือนกันนะ
โอ้ย
ออนนีออนนีออน
สวยสวยสวย
นีออนครับ
สำนักเดียวกันสำนักเดียวกัน ใช้กระบวนท่าเดียวกัน
หมึกเหรอ
ครับ
ครับ
เอง
ไม่น่าใช่ไก่ครับ
ไม่มียังไงล่ะ15ครับจากฝูงครับ
โอ้หมึก วิ่งมาหานะ
เราจะจับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโห
เมื่อกี้เนี่ย
ตะกี้วิ่งใส่น้าเอเลย
สองตัวเลยไหนไหมน่ะ
ใช่
วิ่งอีกแล้ววิ่งแล้ว
เอ้วิ่งมาอีกแล้ว
น้าเอ
อยู่เฉยๆคันอยู่เฉยๆคันอยู่เฉยๆคันอยู่เฉยๆโอ้มัน
เออ
โอ้ย
วิ่งหาโยเองเลยอ่ะ น้าเอหย่อนไปเลยเดี๋ยวแม่งมา
ตาบอดอยู่เลยอ่ะ
นี่มันวิ่งถอยหลังไว้ที่
หลังก็ทำอะไรหลังก็ทำอะไร
ยกเงียบเลยยกเงียบเลย
เงียบเลยอะ
ร้อนน้ำด้วย
เอาอีกแล้วครับ
ร้อนน้ำด้วย
แม่วันนี้นีออนเขาแน่นอนจริงนะ
ร้อนน้ำด้วย
ฝากหน่อยครับอุ้ย
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น อุ้ยหลุดมือ
ใส่ ไม่ใส่ไม่ดูชอบ เอา
ขอบคุณครับไปเลย
Rolling slow past the shore, sun's on the sea, palm trees sway.